เส้นทางพายุ 2-11 พฤษภาคม รอบนี้ตกต่อเนื่อง ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันจันทร์ที่ 2 พฤษภาคม 2565 ช่วงนี้ใกล้เข้าสู่ฤดูฝนแล้ว ทำให้มีฝนตกหนักตกแรงในหลายพื้นที่ ทั้งยังมีฝนตกต่อเนื่องหลายวัน ส่วนในบริเวณภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าจับตาเป็นพิเศษ เนื่องจากกระแสลมที่พัดเข้าปกคลุมจากหลายทิศทางทำให้มีฝนตกหนักตกแรงในหลายพื้นที่ ซึ่งพายุที่เกิดขึ้นจะมีความรุนแรงมากน้อยแค่ไหนและจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยหรือไม่ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
วันนี้ประเทศไทยตอนบนจะยังคงมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้โดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกรวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง แต่ในบริเวณที่จะมีฝนลดลงจะมีอากาศเย็นเข้ามาแทน เนื่องจากในช่วงวันนี้ถึงวันที่ 4 พฤษภาคม 2565 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนยังคงแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน และมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศกัมพูชาซึ่งยังคงทำให้มีฝนตกกระจายตัวในบางพื้นที่ในบริเวณประเทศไทย หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 5-7 พฤษภาคม 2565 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้จะมีกำลังอ่อนลง และจะมีความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเข้าปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบนแทน จึงทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นกับมีอากาศร้อนและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง สำหรับภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วงเนื่องจากลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยอีกทั้งในช่วงวันที่ 3-7 พฤษภาคม 2565 ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่างและทะเลอันดามันตอนบนมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนบน โดยมีแนวทางการเคลื่อนตัวขึ้นไปบริเวณประเทศอินเดียจึงส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยการดึงดูดกระแสลมเข้าทางด้านทิศตะวันออกและลมใต้จะมีกำลังแรงพัดเข้าหาประเทศไทยจากการหมุนวนของพายุที่จะสาดเอาความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้ประเทศไทยตอนบนจึงทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคมเป็นต้นไปโดยจะมีฝนตกหนักกระจายตัวในบางพื้นที่แต่เนื่องจากการที่เราดูระยะโมเดลยังอีกยาวไกล ซึ่งอย่างที่แอดมินได้เคยแจ้งเอาไว้แล้วว่าสภาพอากาศจะมีความเปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลาขอให้ทุกท่านดูเพื่อเป็นแนวทางในการเคลื่อนตัวของพายุว่าจะไปในทิศทางไหนซึ่งกระแสลมในระดับ 5,500 เมตรจะเป็นตัวชี้วัดเส้นทางของพายุในระยะใกล้ซึ่งแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเป็นระยะค่ะ จากลักษณะอากาศดังกล่าวทำให้วันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในหลายพื้นที่โดยในบริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางสุโขทัยพิษณุโลกพิจิตรกำแพงเพชรและตากอุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งและมีลมกระโชกแรงบริเวณจังหวัดอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุด 18-20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 25-29 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งและมีลมแรง บริเวณจังหวัดพระนครศรีอยุธยานครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครกาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่กับมีฝนตกหนักบางแห่งและมีลมแรง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 27-29 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี ชุมพร และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-30 องศาเซลเซียส จากสภาพอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวนในช่วงนี้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วยนะคะ พร้อมทั้งใช้ความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เนื่องจากถนนที่ลื่นอาจทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่าย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ